สวัสดีค่ะ พบกับยายโยมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาชมบอนสีที่อลังการงานสร้างกันค่ะเพื่อนๆ นี่คือ อลังการงานสร้างในตู้บ้านยายเลยนะคะเนี่ย <laughs> เพื่อนๆดูนะคะเนี่ยใหญ่โตจริงๆ ยายก็อยากแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมกันเนาะ นี่ใบที่เขางอกมา หลังจากที่ยายทำคลิปไปครั้งที่แล้ว ใหญ่โตมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ โอ้ กัดสีกัดลายออกมาสีเขียวที่อยู่บนพื้นใบเขานี่จะเขียวเข้มแล้วก็ตัดกับสีชมพูเนาะ อันนี้เขามีชื่อว่ามณีจันทร์ค่ะเพื่อนๆ ตอนที่ยายได้มายายคิดว่าเขาจะไม่ด่าง แต่ ตอนนี้เขาโตขึ้นมาเขามีความด่างค่ะ ด่างสวยด้วยต้นก็โตแข็งแรงอีกต่างหากโอ้ผิดคาดของยายเลยค่ะ อันที่ยายคาดไว้ว่าเขาจะเป็นไม้ก้านอวบๆไม่แข็งแรงแล้วก็เป็นมณีจันทร์ที่กัดลายสีชมพูขึ้นมาบนพื้นใบสีเขียวเฉยๆแต่ณวันนี้ไม่ใช่แล้วค่ะเพื่อนๆเขามีการเปลี่ยนแปลงไปมีความด่างหลายสีขึ้นมาในพื้นใบของเขาอย่างนี้เลยค่ะ เพื่อนๆดูเห็นไหมคะเนี่ยมีความด่างสีขาวแซมขึ้นมาอย่างนี้ซึ่งแรกๆไม่มีนะคะ อันนี้เป็นใบที่งอกมา ไม่ใช่ล่าสุดนะคะ <laughs> เขามีใบใหม่ ล่าสุดออกมาอีกค่ะเพื่อนๆใหญ่โตอลังการเส้นและกระดูกของเขาจะเป็นสีเขียวค่ะ แต่สะดือของเขาจะเป็น สีชมพู อมดำค่ะ ยิ่งใบนี้นะคะ เพื่อนๆความด่างของเขาเห็นชัดเจนเลยค่ะ ด่างขึ้นมาเยอะมากเลย ใหญ่โตอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ใบใหม่ของเขาอยู่ข้างในนั่นค่ะ นั่นคือใบใหม่ที่งอกขึ้นมาล่าสุดยังไม่กางใบเต็มที่ ทีแรกที่เขายังไม่งอกใบใหม่ขึ้นมา ใบนี้เขาจะไม่หย่อนลงอย่างนี้นะคะ พอเขามีใบใหม่น้องใหม่ออกมา ใบนี้เขาจะหย่อนลงมาโดยอัตโนมัติเลยค่ะ <laughs> เหมือนแบ่งพื้นที่ให้ใบใหม่ของเขาที่จะเกิดมาตรงกลางกอได้ขึ้นมาเลยค่ะ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ สวยงามจริงๆ ดูด้านหลังของใบเขานะคะ ด้านหลังของใบเขากัดซะจน โปร่งหมดเลยค่ะเพื่อนๆแต่ยังแข็งแรงนะคะ ใบเขานี่แข็งแรงนะคะเนี่ยไม่ใช่บอบบางนะ กัดเยอะก็จริงแต่แข็งแรงค่ะ อันนี้เขามีชื่อว่ามณีจันทร์โตผิดคาดจริงๆค่ะเพื่อนๆมาชมต้นอื่นที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะต้นนี้ยายได้มาเขามีชื่อว่า ปีมะโรงค่ะ เขาเป็น ไม้ที่แบบกอเตี้ยนะคะเพื่อนๆเขาจะไม่สูงใบเขาจะบางค่ะไม่ค่อย จะแข็งหนาเหมือนชนิดอื่นแต่ทรงกอเขาสวยค่ะ แตกออกมา รอบๆกระถางเป็นทรงสวยเลยค่ะเริ่มกัดชมพูมาแล้วค่ะ ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้เขาเลยค่ะ กระถางยัง4 นิ้วเหมือนเดิมอยู่ ข้างๆกันนี้น้องมีชื่อว่านารีบูรพาค่ะ ยายไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆดูเลยนะคะต้นเนี้ยเขา เลี้ยงมาตั้งแต่ต้นเล็กๆอีกเหมือนกันที่ได้มาเลี้ยงก็คือใบเขียวๆอย่างนี้ ไม่เห็นความป้ายของเขาเลยเลี้ยงมาแบบเสี่ยงๆ <laughs> แบบเสี่ยงๆลุ้นๆ พอโตขึ้นมาป้ายค่ะเพื่อนๆเนี่ยแล้วก็ป้ายอย่างนี้เลยสวยมาก ราคาที่ได้มาก็จะเบาๆเนื่องจากว่าได้มาเป็นแบบเขียวๆไม่ป้ายสีให้เราได้เห็นเนาะยายก็ชอบเลี้ยงไม้ต้นเล็กๆเอามาลุ้นอย่างนี้ละค่ะ บางต้นก็ลุ้นได้ใจบางต้นก็ลุ้นจนกระทั่งโตแต่กอก็ไม่ป้ายไม่ด่างก็มีค่ะแต่ต้นนี้สวยค่ะได้มาสมใจเลยค่ะเนี่ยนารี บูรพาค่ะอีกหนึ่งต้นโอ้สี <laughs> เพื่อนๆดูต้นนี้สีได้ใจมาก มิตรไมตรีค่ะเขาทิ้งกอไปนานมากเลยนะคะเนี่ย ทิ้งไปจนยายใจหายอีกเหมือนกันพองอกขึ้นมาอีกใบเดียวหน่อเดียวสีสวยอย่างนี้เลยค่ะก่อนเขาอยู่ในกระถาง5 นิ้ว แล้วก็ทิ้งกอไป พอทิ้งกอไปงอกต้นนี้ขึ้นมายายก็มาเปลี่ยนกระถางอัพขึ้นมาเป็น8 นิ้วให้เขาค่ะ สีสวยงามมากเลยค่ะเนี่ยได้ใจตอนนี้กำลังเอามา ฟื้นฟูอยู่ในตู้ก่อนค่ะให้เขาแข็งแรงก่อนแล้วค่อยนำออกไปเลี้ยงนอกตู้เนาะ อันนี้พาเพื่อนๆชมความสวยของบอนสีในบ้านยายกันเนาะอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ